กูไม่พูดกูเฉยๆ เดี๋ยวกูเฉยๆเดี๋ยว เดี๋ยว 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 กูเฉย เดี๋ยวดูกูน้องจับหน่อยมา จับกันนะ
เจ้าหน้าที่ประสานงานมาว่า คันว่าเศร้าตีกันเพื่อที่ให้ทีมงานหยุดทำการแสดง เพราะฉะนั้นขอร้องคนที่มีเรื่องนะครับให้อยู่ในอาการสงบสติอารมณ์สักครู่